เดินกองมือกันไป
มาเดินตามมาเลย
เอาต่อไปทีมสอง ทีมสองยกมือ
เนี่ยถ้าใครอยากจะ
ไหนทีมสอง
เห็นตัวเองอยู่ในช่อง YouTube นะกดไปที่ช่อง YouTube แล้วก็พิมพ์ชื่อโรงเรียนหนองโตงสุรวิทยาคม
ทีมสองตอนนี้ห นึ่งสองสามไปไหน
สายชั้นป .2 แล้วมันก็จะขึ้นมาเลยนะคะแล้วเราก็จะอยู่ใน วิดีโอนั้นนะคะ
หนึ่งสอง
ตอนนี้เราจะทำการศึกษาทัศนศึกษาประมาณ5ที่ใช่วันนี้มีเผาศพเราอย่าไปยุ่งนะลูกเดี๋ยวเป็นพิธีกรรมทางศาสนา เป็นพิธีกรรมทางศาสนาอันนี้ฐานแรกของเราเลยก็คือมาที่พระพุทธรูปนะคะสถานที่ที่ สวดมนต์ไหว้พระนะคะสวดมนต์ไหว้พระทุกๆวันนั่นเองนะ นี้เราเข้าไปนั่งกับเก้าอี้เลยค่ะไม่ต้องถอดรองเท้านะคะ ค่ะนั่งชิดๆกันนั่งชิดๆกัน ด้านหลังก็มี นั่งชิดๆกันเลยลูกนั่งเกาะๆกันเราจะอยู่ฐานละประมาณ15นาทีนะคะ15นาที แล้วทีนี้ก็จะมีการสรุปฐานด้วยนะคะจะมีการสรุปโดยที่จะให้นักเรียนนะคะออกไปหน้าชั้นเพื่อที่จะทำการสรุปว่ามากับพี่พราหมณ์ได้อะไรบ้างนะคะมากับพี่พราหมณ์พี่พราหมณ์พาไปดูอะไร อยู่ที่ไหนจุดไหนนะคะแล้วเราเจออะไรบ้างในพื้นที่ตรงนั้นอย่างนี้เป็นต้นนะคะ และทีนี้ในการเข้าฐานแต่ละฐานนั้นคือเราจะไม่ใช้เสียงแต่ถ้าใครสงสัยอะไร นะเวลาพี่พราหมณ์บรรยายเสร็จแล้วสามารถยกมือถามได้เลยนะคะโอเค โอเคนะคะพี่พราหมณ์แนะนำตัวเองว่าพี่พราหมณ์มีชื่อว่า Yasothara Siriphaprapagon หรือเรียกสั้นๆว่าพี่พราหมณ์ก็ได้เวลาพระอาจารย์ถามว่าไปอยู่ในฐานของใครนะพี่พราหมณ์ Yasothara นะคะฐานนี้เป็นฐานแรกสำหรับพวกเราเราอย่าไปสนใจเพื่อนคนอื่นนะเดี๋ยวเวลาพระอาจารย์ถามแล้วเดี๋ยวเราออกไปหน้าชั้นในตอบไม่ได้นี้ ต้องลงโทษแถวทั้งแถวนะคะ ฐานนี้นะคะฐานนี้พี่พราหมณ์จะแนะนำในเรื่องของพระพุทธรูปนะคะที่อยู่ในวิหารลานธรรมในสถานที่ตรงนี้นะคะจะพูดถึงประวัติความเป็นมาและก็ความสำคัญในพื้นที่ตรงนี้นะคะเมื่อ 20 ปีก่อนจะเป็นทุ่งนา นะแล้วก็จะเป็นบวกแล้วก็จะมีน้ำขังอยู่ลึกมากเลยนะคะแล้วก็หลวงพ่อก็เลยเอาดินมาถมนะคะจนเสมอกันจนกลายเป็นวิหารลานธรรมฉะนั้นสถานที่ตรงนี้จึงเรียกว่าวิหารลานธรรมนั่นเองนะคะเอาผู้ชายข้างหลังนะเดี๋ยวได้เป็นตัวแทน ห้องของเราในการออกไป conclusion นะออกไปสรุปด้วยนะ ออกไปสรุปด้วยนะคะฉะนั้นฐานนี้ชื่อว่าฐานวิหารลานธรรม ทำไมถึงเรียกว่าวิหารลานธรรมคะเพราะวิหารนี้นะคะเป็นลานธรรมชาติที่มีต้นไม้ดังนั้นคนที่อยู่ในวัดที่นี่ทุกเช้าประมาณ ตี 3:30 จะออกมานั่งสมาธิตรงนี้แล้วก็พระจะนั่งอยู่ข้างบนตรงนั้นนะคะโยมก็จะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วเวลาเย็นนะคะสวดมนต์เย็นก็จะสวดมนต์ประมาณ 6:30 น.ก็จะสวดมนต์ที่นี่ดังนั้น1ปีมีอยู่กี่วันคะ360 360 โน1ปีมี365วันนะคะดังนั้นที่นี่จะมีการสวดมนต์ตลอดระยะเวลา365วันไม่มีวันหยุดราชการเลยนะคะดังนั้นคนมาอยู่ที่ Wat Pa Yotha Prasit นี่ต้องมาสวดมนต์ที่นี่ทุกวันนะถ้าเราไม่สบายเราสามารถแจ้งได้นะคะแต่ถ้าไม่มาสวดมนต์ตลอดระยะเวลา3วันเลยเราก็จะเชิญให้ออกจากวัดไปไม่ให้อยู่นะเพราะคนที่มาอยู่ที่วัดเนี่ยต้องมาสวดมนต์ต้องมานั่งสมาธิและต้องทำความดีแล้วก็ร่วมกิจกรรมกับคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นที่นี่จึงชื่อว่าวิหารลานธรรมนะคะพระพุทธรูปองค์ใหญ่นี้ชื่อว่าอะไรเอ่ยนักเรียนรู้ไหมคะ เป็นพระพุทธรูปข้างบนมีอะไรคะ พญานาคมีกี่เศียร นับก่อน พญานาคมี7เศียรปากพระพุทธรูปมีสีอะไร ทำไมถึงเป็นสีชมพู เพราะท่านทาลิปสติกหรือเปล่า ไม่นะถ้าไม่ทาก็ไม่สวยนะไม่ใช่คนนะคะปางนี้เป็นปางนั่งสมาธิเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่พระพุทธรูปองค์ที่สองสีอะไร สีเขียวเขียวเฉยๆไม่ได้ต้องว่าเขียวมรกตด้วยนะคะถ้าเขียวเขียวเฉยๆก็เขียวใบไม้เห็นไหมคะอันนี้เป็นพระพุทธรูปเขียวมรกตชื่อว่าพระอะไรเอ่ย พระแก้วมรกตอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่กรุงเทพมหานครเป็นพระพุทธรูปที่มีค่ามากของประเทศไทยเพราะทำด้วยแก้วมรกตแท้ทั้งองค์และก็น่าจะมีชิ้นเดียวของประเทศไทยที่ใหญ่ที่สุดและก็น่าจะมีชิ้นเดียวในโลกด้วยดังนั้นประเทศไทยของเราก็เลยได้กลายเป็นพื้นที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมด้านศาสนาพุทธมากมายหลากหลายเหลือเกินมีชาวต่างชาตินะคะ บินเข้ามาในประเทศไทยเพื่อที่จะมาดูพระแก้วมรกตองค์นี้ เพราะว่าในพระบรมมหาราชวังของในหลวงเนี่ยมีเพชรนิลจินดา มีแก้วแหวนเงินทอง มีสิ่งมีค่าต่างๆ แล้วก็มีของโบราณต่างๆ มากมายหลากหลายเหลือเกินที่อยู่ในวัดพระแก้วมรกตแห่งนี้นะคะ ดังนั้นวัดพระแก้วมรกตนี้ดูแลโดยใครคะ ใครเป็นเจ้าของเอ่ย ใครคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือพระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะ องค์ที่สาม องค์ที่สามสีอะไร องค์ที่สามสีอะไรคะ สีทองมีชื่อว่าอะไรเอ่ย พระพุทธ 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 ชินราช องค์ใหญ่คือพระนาคปรก องค์ที่สองคือพระแก้วมรกต องค์ที่สามคือพระพุทธ ชิน ราช ปางอะไรเอ่ย ปางมารวิชัย องค์ใหญ่จะเป็นปางนั่งขัดสมาธิ พระแก้วมรกตจะเป็นปางนั่งขัดสมาธิ แต่ว่าพระพุทธชินราชนี้จะเป็นปางอะไรคะ ปางมารวิชัยหรือปางชนะมารนั่นเองนะคะ พระพุทธชินราชอยู่ที่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัดพิษณุโลกทางภาคเหนือนู่น ไปเขตทางภาคเหนือนู่นนะ อาจจะยังไม่ถึงนะ อาจจะกำลังจะขึ้นไปทางภาคเหนือนะ สองแควนู่นแหละ ถือว่าเป็นพระพุทธรูปโบราณที่มีความเก่าแก่แห่งหนึ่งของประเทศไทย และสร้างโดยช่างหลวง และถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีใบหน้าสวดทรงองค์เอว สวยงามที่สุดของประเทศไทยเลยนะคะ แล้วก็ทำด้วยทองคำด้วยทั้งองค์นั่นเองนะคะ ต่อไปเราจะต้องหันมาหาพี่พราหมณ์นะเนี่ย เห็นไหมเราได้ออกช่อง YouTube ด้วยนะคะเนี่ยนะ เดี๋ยวไปหาตัวเองแล้ว มัวแต่ทำปากเจอแล้วออก YouTube นะอายเขานะไม่ได้นะ ทีนี้เรามาดูพระอัครสาวก เห็นพระอัครสาวกไหม องค์ไหนคะ องค์ยืนหรือองค์นั่ง องค์ยืนอัครสาวกก็คือผู้ที่อยู่ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าในยุคนั้นสมัยนั้น และได้รับการยกย่องโดยตรงจากพระพุทธเจ้า ว่ามีความเชี่ยวชาญ มีความเก่งกาจ มีความสามารถเหลือเกินนะคะ มีใครบ้าง มีอยู่สองพระองค์ด้วยกันก็คือหนึ่งพระโมคคัลลานะและพระสารี บุตร พระโมคคัลลานะเป็นพระสงฆ์ที่มีความเก่งกาจสามารถในทางแสดงฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศมุดน้ำดำดินทำให้กลางวันเป็นกลางคืนทำให้กลางคืนเป็นกลางวันได้นะคะ ส่วนพระสารีบุตรได้รับการยกย่องหรือเอตทัคคะว่าเป็นพระสงฆ์ที่มีความเฉลียวฉลาดหรือมีสติปัญญามากที่สุดองค์หนึ่งนะคะ ในบรรดาพระอัครสาวกถ้าถามในเรื่องของโลกและจักรวาลนะคะ ถามจิตเจตสิกรูปนิพพาน ถามธรรมะข้อไหน ถามชีวประวัติอย่างไร หรือถามว่าใครตายแล้วจะไปไหนทำอะไรจะไปไหนทำบุญจะได้ไปไหนทำบาปจะได้ไปไหนใครด่าพ่อด่าแม่จะได้ไปไหน ใครด่าคุณครูตายแล้วจะไปไหน หรือแม้แต่ตอนเข้าอบรมคุณธรรมจริยธรรมตอนนี้นะคะทำให้ครูหนักใจวิ่งจับเหมือนลูกปูลูกตุ๊กตาเหมือนตุ๊กแกเหมือนกระต่ายน้อยนะคุณครูก็วิ่งไล่จับเลยคุณครูนี่ไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆเลยนะคะ อันเนี้ยตายแล้วจะได้ไปไหนก็มีเหมือนกันนะคะ ตายแล้วจะได้ไปไหนนะคะ ดังนั้นพระอัครสาวกซ้ายขวานี้จึงถือว่าเป็นพระสงฆ์ที่มีความเชี่ยวชาญและก็มีความชำนาญ มีความเก่งกาจสามารถนะคะ ได้รับยกย่องสองพระองค์ที่เป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายและเบื้องขวานะคะ แต่พระที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์และก็ได้รับยกย่องเป็นเอตทัคคะนั้นมี เป็นร้อยองค์นะคะ มีเป็นร้อยองค์นั่นเองนะคะ อ้าวต่อมาหลวงปู่องค์นี้ชื่อว่าอะไรคะ หลวงปู่ดุลอตุ โลนะคะ มหาบูรพาจารย์สายกรรมฐานอยู่ที่วัดบูรพารามนะคะ เป็นพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูองค์ใหญ่กันอยู่หน้าวัดเห็นไหม องค์ใหญ่เท่ายักษ์เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูหลวงปู่กัน เนี่ยหลวงปู่องค์นี้แหละนะคะ เนี่ยเดี๋ยวท่านจะเวลาเราเดินไปทางโน้นแล้วหลวงปู่ท่านก็จะเดินไปแล้วท่านจะไปนั่งอยู่ข้างบนตรงโน้นให้เราเห็นว่าองค์ท่านใหญ่ขนาดไหน ไหนใครเคยไปแล้วยกมือขึ้น โอ้ตั้งแต่อนุบาลเลยเหรอ หนูมาทำอะไรอนุบาล บอกอ๋อโอเค ต่อมา องค์นี้ชื่อว่าองค์อะไรคะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเล จืดนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นพระ สายปฏิบัตินะคะ แล้วก็ท่านเป็นผู้ที่มีฤทธิ์นะ หรือเราจะมีความเชื่อว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์ เห็นเขาว่าเวลาบูชาท่านแล้วหรือพกท่านติดตัวแล้วจะเป็นคนไม่ตายโหง ขี่รถขี่เรือก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะแล้วก็จะเดินทางไปที่ไหนอย่างไรก็จะมีความปลอดภัยถ้าพบองค์หลวงปู่ทวดนะคะเดี๋ยวกลับไปบ้านไปหาคุณพ่อเลยนะบอกว่าคุณพ่อเนี่ยผมเป็นเด็กน้อยนะผมจะต้องเดินทางไปโรงเรียนทุกวันเลยนั่งรถไปทุกวันเลยนะอยากได้หลวงปู่ทวดนะเอามาแขวนคอหน่อยหลวงพ่อคุณพ่อหาให้ผมหน่อยนะคะเดี๋ยวคุณพ่อเขาก็จะหาให้นะคะโอเค ต่อไป ฐานนี้เป็นฐานที่หนึ่งมีชื่อว่าฐาน วิหาร ลานธรรม วิหารลานธรรม วิหารลานธรรมมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่3 องค์องค์ที่หนึ่งเป็นพระ นาค ปรกองค์ที่สองพระแก้วมรกตองค์ที่สามพระพุทธชิน ราชโอเคปรบมือให้ตัวเองค่ะอู้เก่งมากเลยลูกใครเนี่ยทำไมเก่งกาจสามารถอย่างนี้กินอะไรคะถึงฉลาดจัง จริงบอกสมพอแต่ปลาทูอยู่ตลาดหมด แน่ๆเลยถึงตัวละ70-80 บาททุกวันสงสัยที่ปลาทูราคาขึ้นเพราะพวกเธอเนี่ยกินหมดแน่ๆเลยแล้วก็เลยไม่มีจะเอามาขายแล้วก็เขาก็ตัวละ70-80 บาทเนี่ยสงสัยเนี่ยเด็กโรงเรียน Nong Tong Sura Wittayakhom เนี่ยมีแต่ ลูกอภิมหาเศรษฐีแล้วก็มีแต่คนเก่งกาจสามารถเหลือเกินนะมาเรียนอยู่ในโรงเรียนนี้เนาะเพราะกินปลาทูนี่เองเดี๋ยวพี่พรามจะต้องเอาไป บอกลูกบอกสามีแล้วสามีพี่พรามเนี่ยโง่เหมือนควายเลยเดี๋ยวต้องให้ไปกินปลาทูแล้วบอกว่าเดี๋ยวเห็นใครโง่ๆเธอไปกินปลาทูเดี๋ยวนี้เลยจะได้ฉลาดเหมือนเด็กนักเรียน Nong Tong ป.2 โอเคไหมคะโอเคอ้าวฐานที่สองเราจะไปพระพุทธรูปทั้ง7 องค์เราไปยืนที่พุทธรูป7 องค์เลยค่ะ